หัวฉีดน้ำเนี่ยสามารถปรับมุมปรับองศาได้นะครับ เดี๋ยวพุ่งอันนี้ก็ได้ ไปฉีดล้างพื้นก็ได้นะครับ ความแรงเนี่ยระดับ 100 บาร์เลยนะครับ อันนี้คือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงสำหรับเอาไว้ล้างรถนะครับ แล้วในหนึ่งชุดมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นปืนฉีดน้ำแบบสั้น กดฉีดได้ง่าย ด้านล่างเป็นแบบสวมเร็ว มีหัวปรับรูปแบบการฉีดน้ำได้ ตรงปลายฉีดน้ำสามารถหุบเข้าออกได้ กระบอกใส่ฟองโฟมสวมเข้าไปที่ปืนฉีดได้เลยนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นสายยางแบบจุ่มน้ำ สายยางยาว 2 เมตร มีหัวกรองน้ำให้ แล้วก็หัวสวมเร็ว อันนี้เป็นสายฉีดน้ำแรงดันสูง อันนี้เป็นหัวต่อเข้าเครื่อง อันนี้เป็นหัวต่อเข้าปืนฉีดน้ำ สายยาว 7 เมตร หัวอะแดปเตอร์ต่อเข้าก๊อกน้ำ และเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง สามารถทำแรงดันได้สูงสุดอยู่ที่ 100 บาร์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางน้ำออก ตรงนี้เป็นทางน้ำเข้า สวิตช์เปิดปิดเครื่อง ตัวเครื่องกันน้ำสามารถโดนน้ำได้ ปลั๊กไฟแบบสองขา กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยไปได้ในคอมเมนต์